ตำหอยยักษ์พี่น้อง หอยแครงยักษ์เออทะเลลงทง โอ้ คักคักคัก นานๆได้กินเถื่อได้พี่น้องเด้ออาหารทะเลเนี่ย เบิ่งเบิ่ง โอ้ หน่วยทอกำปั้นพี่น้อง โอ้ยหอยแครงยักษ์หอยแครงยักษ์ โมมา มึงเมา มือได้ก่อนล่ะ โอ้มึงพี่น้องอือหือ โอ้หอนทองวับอือหือบ่ธรรมดา ดอกนี่ โอ้หอนทองวาบเลยพี่น้อง โอ้ มาหน่วยแรกหน่วยแรก นี่พี่น้อง อืม เอา นี่พี่น้อง อือหือ โอ้ อือหือ โอ้ อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับมาพี่น้องโอ้เอาทะเลลงทงพี่น้องมื้อนี้มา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  หอยยักษ์หอยยักษ์ ตำหอยยักษ์พี่น้อง หอยแครงยักษ์เออทะเลลงทง โอ้ คักคักคัก นานๆได้กินเถื่อได้พี่น้องเด้ออาหารทะเลเนี่ย เบิ่งเบิ่ง โอ้ หน่วยทอกำปั้นพี่น้อง โอ้ยหอยแครงยักษ์หอยแครงยักษ์ โมมาตัวนี้เกือบสามโลพี่น้อง โอ้คัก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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้มื้อนี้กับแกมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้น้ำลายไหล หอยแครงยักษ์พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆอันนี้เอาจุ่มน้ำห้อนแล้วก็เอามาตำเลยมามามา โอ้กับบรรยากาศลมวอยๆแต่ก่อนที่แซ่บกับมื้อนี้เมนูกับแกมนะครับ ขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตแก่ข้าวก่อน เออคือ อ่ะ มึงเมา มือได้ก่อนล่ะ โอ้มึงพี่น้องอือหือ โอ้หอนทองวับอือหือบ่ธรรมดา ดอกนี่ โอ้หอนทองวาบเลยพี่น้อง โอ้ มาหน่วยแรกหน่วยแรก นี่พี่น้อง อืม เอา นี่พี่น้อง อือหือ โอ้ อือหือ โอ้ อืม น้ำตำบักอย่างนัว อืม พี่น้องมึง อือหือ อืม มึงเลือดแดงๆเลยโอ้ ช้ำๆเลย เอาลงน้ำร้อนแล้วก็ขึ้นเลย อืมพี่น้อง เอาลงน้ำร้อนแล้วครับเอาขึ้นเลยเอา เอาช้ำๆอีกเนี่ย อืมมึงพี่น้อง เอาช้ำๆอีกเนี่ย อืม โอ้หวาน อืม อืม โอ้แต่ละหน่วยแม่เต็มหัวเต็มหัวเลย อืม ว้า แต่ข้าวมือนี่คือ ออกหอนท้องเลยพี่น้อง อืม มันเข้ากันถึงแล้ว อืม เอาน้ำนัวๆ อืมช่ำๆเลย ลวกผ่านนี่สิแล้วลงปั๊บน้ำหอนเอาขึ้นเลย <coughs> อืม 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 ต้องสีมือล่ะ อืมพี่น้อง อืม อืม เดี๋ยว เอาออกมาทั้งหัวเลย เดี๋ยวจะบอกออกมาพี่น้องเสียดายเนาะอู้ย พี่น้อง อืมหวานเลยละหอยเนี่ย <coughs> อืม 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 อืมพี่น้อง อืม ถ้าอยู่ไก่ก็มาเลยพี่น้อง อืม แซ่บหลาย อืม มึงพี่น้อง อืม หวานกรอบนะ บ่คาวเลยพี่น้อง กินหน่อยจังหน่อยหน่อยเด้อ อือหือมึง เต็มทุกหัวเลยครับ <coughs> อือหือ มึง อืม อืม เปลือกมัน แต่ละหน่วยมึง มันไม่หน่อยๆได้พี่น้อง หน่วยตัวกำปั่น หอยแครงยักษ์ โอ้ซ้ำถึกเลขเลยครับ อืมนานๆได้กินอาหารทะเลได้พี่น้องเด้อ มึง โอ้โห เยี่ยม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 มึง อืมหวาน นี่ เต็มทุกหัวพี่น้อง อื้อหือ โอ้เมื่อกี้มันย่อยออกพี่น้อง อื้อหือ อืม ว่าอยู่ตรงไหนแม่บ้านเล็กสี่หัว มาจงดอก อาจจะจงให้แจ็คสองหรือสาม เอาพี่น้อง <laughs> แม่บ้านเป็นตากล่องอยู่ เอากำลังแสบเนี่ย <laughs> ครับพี่น้องเอ้ย โอ้แสบอีหลี นานๆได้กินหอยนะครับ อืม คือแต่บ้านหอยมันหายากพี่น้อง แต่ว่า จะได้หอยใหญ่ยังตีนะ ยาก ยากเลย ได้มาเนี่ยถือว่า โชคดีแห้งพี่น้อง อุ้ยหวานหวานอุ้ย เอา อืม เอา เอาไว้ให้แล้วกล่อง เราเป็นคนกินหน่อย อือ จะใจดีพี่น้อง อีสานแต่ ในเรื่องของ อาหารทะเลเนี่ย ผมอย่างที่ผมบอกแต่ละคลิปเลยพี่น้องนะอาหารทะเลของบ้านผมมันสิหายากเนี่ยนะครับมันอยู่ทางภาคอีสาน แล้วก็ไปอยู่ในเมือง ก็พยายามสิหาอาหารทะเลมาสลับสับเปลี่ยนกับเนื้อกับปลากับไก่ อยากให้มีหลากหลายพี่น้องได้เห็นนะครับ เอาอย่างมื้อนี้ก็จัดเป็น หอยยักษ์เลยพี่น้องสองหน่วยนี่เอาไปแม่บ้านให้ตากล้องเพิ่น เพิ่นก็บ่กินหลายแต่เพิ่นอยากชิมจักหน่วยสองหน่วยนะครับ ครับเอาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะที่สรรหาสลับเปลี่ยนอาหารมาเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ บางมะละหลายหน่วยหายไปแล้ว คลิปนี้แล้วบ่ได้มีมะละมากินน้ำลาไปกับ กำลังเป็นสวนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ